กรมชลประทานเปิดเผยว่าปัจจุบันสถานการณ์น้ำในลุ่มน้ำเจ้าพระยาเมื่อเวลา 9 นาฬิกามีปริมาณน้ำไหลผ่านที่สถานีวัดน้ำ C2 อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ 2,338 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ต่ำกว่าตลิ่งประมาณ 2 เมตร ก่อนที่จะไหลลงมาสมทบกับแม่น้ำสแกกรัง ลงสู่บริเวณเหนือเขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทที่ปัจจุบันได้ปรับลดการระบายน้ำผ่านเขื่อนเหลือ 2,150 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ขณะที่ปริมาณน้ำไหลผ่านสถานีวัดน้ำ C29A อำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เฉลี่ยอยู่ที่ 1,830 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที โดยกรมชลประทานจะทยอยปรับลดการระบายน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยาของวันนี้จาก 2,150 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเหลือ 2,100 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที และจะยังคงอัตราดังกล่าวต่อเนื่อง เพื่อให้การบริหารจัดการน้ำเป็นไปอย่างเหมาะสม และสอดคล้องกับสถานการณ์น้ำฝนและน้ำท่าค่ะ